ตัวนี้สูงใหญ่นะครับท้องกับ CY178 ตัวนี้นายนุว่าเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันหนาดีเด้อพี่น้องเด้อเอามักแบบนี้มาเลยราคากับบ่ได้สูงปานใดครับพอต่อเอาอยู่ อาจังซี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายนุครับ
39,000ครับ
ตัวนี้แหละครับ30,000กว่าประสันพี่น้องครับมันบ่เป็นตัวน้อยเด้ออันเพราะว่าได้งวดทองนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้กินเก่งมากว่าสันครับที่เด็ดคือกินเก่งมากนะครับเด้อเอา
กินเก่งครับหมูบ่ทันหมดนี่มันหมดสองกะละมังแล้ว
<laughs> ผู้ใดขันเจ้าหยาจะสาวพี่น้อง นี่กินเก่งนะเห็นว่าขี้ทุกตัวจะเป็นอย่างนี้เลยสุขภาพดีแน่นอนครับผม
สุขภาพดีครับ
เห็นว่าขี้หมดบังท้ายขี้นี่แหละ
ครับเช็คฮอดขี้ให้
เช็คฮอดขี้ให้ได้พี่น้องครับไม่มีพยาธิขี้ไม่เป็นเลียดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับ8 โมงเช้าวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องครับกับนายนุฟาร์มนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีที่5 พฤษภาคมปี65นะครับนายนุฟาร์มเพิ่นก็มีงัวสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็เป็นงัวทองทุกโตเด้อครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับสำหรับนายหนูฟาร์มเนาะซึ่งพิกัดเด้อครับเด้อกะอยู่ที่บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใครอยากได้งัวก็มาเอาเลยอยู่ที่นายหนูฟาร์มนี่แหละครับเอาถ้าว่าสะดวกมาเดี๋ยวบุญชูกะสิพาไทยให้เบิ่งนะครับเนาะให้พี่ให้น้องเป็นผู้พิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องครับนี่ อยากจะได้แบบใดมีให้นะครับพี่น้องงัวทองมื้อนี้มีราคามินิเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวแดงราคา 30,000 กว่าก็มีให้เด้อครับเด้อเอาจังคอยติดตามกันแล้วกันมาตัวใดตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดเนาะเอาก่อนที่จะไปเบิ่งงัวนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญชูด้วยนะครับพี่น้องก็ สิพาไปพูดคุยกับนายหนูกันครับสวัสดีครับนายหนูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดงครับ สวัสดีครับนี่ CEO เฮามื้อนี้เมื่อกี้เพิ่นเช็คนมแล้วตัวใดติงบ่ติงสิบอกพี่น้องมื้อนี้เด้อเช็คให้เบิ่งหมดแล้ว นายหนุ่มจะเริ่มตัวใดก่อนครับมื้อนี้
ครับนี่ครับตัวที่แรกครับ
เอาตัวที่แรกเลยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวแดงนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับนายหนุ่ม
ครับสติงเล่ครับ
กับสติงเลเด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ นี่นะครับท้องสติงเลผสมวันที่ เดี๋ยวนะครับวันที่4เดือนมีนา65นะครับกำหนดคลอดมันวันนี้ 12 เดือนธันวา65นะครับเด้อ
ครับ ครับ
เอางัวตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับนายหนูครับ
สองตัวครับ
2 ตัวนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่3อยู่ในท้องอันนี้ตัวสูงใหญ่อยู่ด้วยครับ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนายหนูครับตัวนี้
เกือบ150ป่ะพี่
เกือบ150นะครับเอา
ครับ
145บวกครับพี่น้องครับ
115บวกเนาะ
145บวกตัวใหญ่นะครับพี่น้องให้เทียบกับพอแดงไปน้ำผลสูง165นะครับ เอาตัวนี้ตัวแรกแหกมันนี่นายนุว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้67,000ครับ
67,000นะครับพี่น้องครับตัวแรกแหกหมานเลยนะครับเนาะท้องสติงเลเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ท่องทางการติดต่อครับ
ครับเบอร์โทรครับ ID ไลน์ครับ 0825097965 ครับ Facebook กับนายนุฟาร์มครับผม
ไล่ก็ใส่เบอร์นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวที่พาไปเบิ้งงัวกันอีกครับพี่น้องเอาด้านข้างเบิ้งกันเนาะให้ดูความสมส่วนครับพี่น้องครับนี่ด้านข้างสูงนี่ก็เกือบ150ด้วยครับตัวนี้ตัวแดงตัวใหญ่อยู่ครับผมเบิ้งไกลๆตัวใหญ่เนาะแต่ว่าแดดมันบ่ได้ท่านได้แจ่มปานใดครับพี่น้องนี่ส้นหน้าส้นตานี่นะครับดูใกล้ๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
เอาคลิปหูขอบหู กีบเล็บก็ดีๆนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องหางเลี้ยวไปกะบ่มีหางดอกหางแซมนะครับพี่น้อง
ครับที่มาเบิ่งนมติงครับ
เครื่องเพศ จิ๋มดำตัวนี้มีนมติงข้างซ้ายด้วยครับเด้อ CEO พอแดงเพิ่นเบิ้งให้แล้วครับพี่น้องครับนี่นมติงอยู่ข้างซ้ายนะครับเนาะเอา
ครับนมติงหางไส้
กีบเล็บบ่มีปัญหานะครับนอกนั้นบ่มีตำหนิเนาะนายนุ่นเนาะ
ครับบ่มีครับ
ไม่มีที่ติด้วยครับกะสำหรับผู้ติก็คือนมติงนั่นแหละพี่น้อง เอา 67,000ต่อรองได้ต่อรองเอาราคานี้รวมส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ครับแม่นครับ
แล้วก็ภาคอื่นๆเพิ่นก็ขายให้คือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับขายให้เบิดครับ
ขายให้ทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องส่งให้พร้อมนะครับเด้อในเรื่องค่ารถก็ยังคุยกันอีกที่ในที่ซอยกันเท่าไหร่ เอาขาบ่ถกบ่ถอนครับผมตัวแดงๆตัวใหญ่เลยตัวนี้ นี่นะครับหมายเลข1นะครับตัวนี้ผมก็ขึ้นเลขกำกับไว้ให้นะครับเด้อกดไลค์ให้บุญช่วยในได้พี่น้องผมนั่งพิมพ์หมายเลขให้โดนเติบอยู่ได้นี่ <laughs> เอาตัวแรกครับผมตัวที่2ตัวใดครับนายหนูครับ
ครับ ครับ หมายเลข2ตัวนี้ครับ
หมายเลข2ตัวนี้ครับกับเป็นง้อแดงคือกันนะครับเมื่อกี้หูก็จะเป็นออกกระทบจังน้อยบัดนี้ผู้ใดมัก
หัวแดงครับ
ทรงบรามันหูสั่นนะครับตัวนี้เลย
ครับ
นี่สิพาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ
อันนี้ท้องจะเข้า2 เดือนแล้วครับ2 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องกับสติงเล่คือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สติงเล่เช่นกันนะครับเนาะ ผสมวันที่9มีนา65นะครับกำหนดคลอดกับ14ธันวา65ได้กินน่องพร้อมกันแท้ๆตัวนี้ส้นสูงกับ440กว่านะครับพี่น้องครับสูง
ครับแม่นครับ แม่นครับ
143หลายอย่างน้ำต่ำไปหา 145ผมครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้ลูกที่ใดครับนายหนุ
ลูก2นะพี่
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาเบื้องด้านข้างด้านนี้แล้วผมกสิพาไปเบื้องหน้านะครับพี่น้องครับนี่
เบิ่งหน้าครับ
ดูหน้านะครับเนาะขอบหูดำๆหูบ่ยาวนะครับหูสั่นตัวนี้ นี่ ชัดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับกีบเล็บก็ถือว่าดีๆนะครับเนาะไปมักแบบนี้เอาตัวที่2นี่ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับนายหนุครับ
เปิดไป62ครับ
62 หรือ 62,000 นะครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ อย่าลืมว่าราคานี่เป็นรวมส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ครับต่อรองได้อีกส่งฟรีให้อีกครับ
ต่อรองให้อีกส่งฟรีได้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ นี่เด้อกีบเล็บหน้าเล็บหลังบ่ยาวครับผม หางกะดำปื้อๆเลยครับพี่น้องครับไม่บ่มีบ่ดอกแล้วก็บ่มีย้อมครับพี่น้องอยู่นี่
บ่ยอมครับ
ไม่มีย้อมเด้อครับพี่น้องครับ
บ่มียอมแมวครับ
นี่นายนูนนี่เพิ่นช่วยอยู่แล้วครับพี่น้องมาจากไหนไปยังสั่นนะครับพี่น้องจะได้งัวแบบตามสภาพธรรมชาติที่สุดได้หล่ะอยู่นี่ นี่ เอานมตัวนี้บ่มีติ่งเนาะพ่อแดงครับ เห็นพ่อแดงกำหลินอยู่เมื่อกี้ <laughs> ไม่มีนะเราค้ำคักอีหลีครับพี่น้องครับนี่ เอา นี่แหละ แผ่นหลังเห็นไหมครับอันนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับเด้อ
ครับงัวหู้ทุกตัวอยู่เด้อครับ
งัวหู้ๆนะครับพี่น้องครับ
หู้หู้เชื่องๆครับ
หูเชิงๆเอาพอเบิ้งทายยางจักน้อยนะครับบัดนี้
ไปย่างลูกย่าง
เดินเดินเดิน เดินนั่นเห็นบ่ ตำนี้บ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้อง นี่ส่วนไทย เอา มักแบบนี้มาเอาครับพี่น้องสองตัวผ่านไปเด้อครับพี่น้องครับงัวแดงแล้วก็ผู้ใดมักงัวเท้างัวขาวงัวออกแดงดำก็มีเด้อครับพี่น้องแล้วก็อยากได้สีนวลใหญ่ๆสดๆก็มีให้นะครับ ย้ำว่าท้องทุกตัวนะครับพี่น้อง เอา ต่อไปไปเบิ้งตัวนี่บักหนานะครับพี่น้องยุกเบิ้งยุกไกลๆนี่ตัวหนาอันนี้คันท้องก็สิเป็นท้องสาวเด้อครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
เอา ส่วนหน้าส่วนตาเบิ้งไปก่อนแต่ว่าตัวนี้บอกก่อนเห็นแล้วก็ที่มีตัวนี้มองหูสอยนะครับพี่น้องครับนี่
แม่นครับแม่นครับ
ไปมันวิ่งไปกับที่แกงขี้เหล็กคือเก่าครับบ่ได้แกงตะโดนแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> แกงขี้เหล็กบ่ได้แกงโดนแล้ว
ท้อง6 เดือนแล้วครับ
อันนี้ท้องกับ SK 5946 เดือนนะครับพี่น้องเด้อ ผสมวันที่ 25 เดือนตุลา64กำหนดคลอดกะวันที่ 9 สิงหา65นะครับพี่น้องครับนี่วัวแดงสาว ตัวนี้สูง140น่าจะได้นะครับ40บวกนะครับพี่น้องเอา
ครับ
นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะแข้งขาบดดีครับโพดตัวหนาตัวลึกนะครับตัวนี้ นมมีติงบ่พอนี่ พอแดงคนเบิ้งให้เลยเด้อครับเด้อ ตัวนี้นายนุวาไว้เท่าไหร่ครับ
59ครับ
59,000นะครับเนาะนี่เบิ้งทายยังไปน้ำเลย59,000นอกจากหูนี่แว่งๆไปนี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
ครับก็มีห้อยบาทอยู่หม่องดังเพิ่นครับเพิ่นเขาเจ้าสิคุ้มขึ้นรถคือจังไดแล้วครับ
ตรงไหนครับเดี๋ยวเด้อผมหากัน เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวมันก็หายครับมันเป็นแผลนิดเดียวครับ
มันเป็นแผลไหมมันเป็นหรอกพี่น้องซ้ำมูนี่เนาะกติมีตำมองหูแหละที่เป็นถาวรนะครับพี่น้องครับ
ครับอันนั้นมัน ครับแม่นครับ
เอาไปปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ได้พูดไปอยากให้มันหู ตัวนี้เปิดไว้59,000นะครับ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวเต็มดีครับพี่น้องสีดีนะครับเด้อ
สีดีหนังดีครับ
หนังดีนะครับพี่น้องครับได้ลายแฟนซีไปพร้อมตัวนี้ไผมัก โครงสร้างใหญ่โพด
ครับ
ไทยนะครับพี่น้องครับนี่
บ่แพง
นมบ่มีติงนะครับไทยใหญ่
บ่แพงคือกล้วยด่างครับงัวด่าง
แพงคือกล้วยด่างบ่พี่น้องเอาเป็นราคาบ่เอาไปรุ่นเอานมหดๆนี่นะครับ ตัวนี้มันหนาดีเด้อพี่น้องเด้อเอามักแบบนี้มาเลยราคาก็บ่ได้สูงปานใดครับพอต่อเอาอยู่ นี่ นะ เมืองทางนี่ เอาดูแบบละเอียดเรียบกับสันๆดีเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาตัวต่อไปครับนายหนูครับ
เบอร์ 4เนาะ
เบอร์ที่4นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แดงเข้มที่สุดในฝูงนี่นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ก็
แดงเข้มแดงใหม่นะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็ไล่แฟนซีกันตัวนี้
ลายแฟนซีนะครับซีเมนต์ตัวนี้ว่าพี่น้อง30,000กว่า รุ่นเอาพี่น้องครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับเนาะนี่ตัวนี้แดงดีแดงใหม่แต่ว่าข้างหน้าที่ออกลายแฟนซีนะครับพี่น้องครับหูสั่นๆนะครับเด้อนี่แหละ ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับนายหนูครับ
ครับพริกแดงครับ
ท้องกับ SK 581พริกแดง ผสม17 กุมภา65กำหนดคลอดกับ วันที่7 ธันวา65นะครับวัวอายุ4 ปีอันนี้ลูกที่ได้ครับนายหนูครับ
ลูกสองป่ะพี่
น่าจะลูกที่2นะครับพี่น้องครับวัวอายุ4 ปีนะครับเนาะเนี่ยรูปร่างหน้าตาแต่ตัวนี้อยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆตัวเป็นๆนะครับสีนี่ดีมากนะครับเนาะนี่ลำตัวนี่ครับผมแข้งขากระบดตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายหนูนี่
เปิดไว้45ครับ
45,000นะครับพี่น้องตัวนี้ยังไม่ใช่30,000กว่านะครับพี่น้อง45,000ตัวบักใหญ่เลยนะครับนี่ เอา นี่แหละใครอยากได้ พวกหางนี่บ่ดอกนะครับเด้อ ท้ายจิ้มดำสนิทนะครับพี่น้องนมซีหัว นมเนี่ยปานนมสาวพี่น้องว่าให้ลูกมาแล้วนะครับเนาะเอา สูงอยู่เท่าไหร่ครับนายหนุ140ถึงบ่
ครับประมาณ104เนาะพี่เนาะ
ประมาณเด้อครับพี่น้องครับเอาบ่มีตำหนินะครับเนาะตัวนี้
ครับบ่มีครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
มีแต่ไล่เพิ่นนั่นล่ะครับ
กสิมีแต่ลายแฟนซีหมองหนานั่นแหละพี่น้องครับนี่ เอา45,000เด้อครับเด้ออยากจะได้มาเอาเลย
ครับ
ส่งถึงที่แน่นอนเดี๋ยวเบิ่งเล็บไกลๆกันพี่น้องอึ๊บ นั่นเห็นบ่
นมกับบ่ติงเนาะพี่เนาะ
นมบ่ติงครับผมนมสีหัวงามเลย ตัวนี้สีดีบ่ครับพี่น้องโตมันนะ
สีดีครับสีดีตัวนี้
แม่นครับใหม่ใหม่ได้ละตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับ40,000กว่าครับพี่น้องครับนี่ ตัวต่อไปครับผม
หมายเลข 5ครับ
นายนุ เอาตัวเท่าโบดนี่เห็นบ่ครับ
ครับเท่าบดครับ
เท่าโบดตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ครับอยาก
แข้งขาใหญ่ดี
ไปเอาไปบอกแล้วครับว่ากินเก่งครับตัวนี้
ขันผู้ใดบ่มีหยาอย่าเอาไปขันพี่น้องครับ <laughs> มันกินเก่งพันนะ
<laughs> มันกินเก่งคักโพดครับ
เห็นบ่แดงใบเล่เด้อครับตัวนี้ท้องนะครับเนาะนี่กินเก่งบ่เก่งบ่อ้วนตะนาย แดงใบเล่ผสมไว้วันที่11มีนา65กำหนดคลอดกับ21ธันวา65นะครับพี่น้องบุชูกตาบ่ดีปานใดเด้อ
ครับ ครับ
21ธันวา65ตัวนี้เป็นงัวให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งพี่
ให้ลูกมา1ตัวอ้วมกับสิกินเก่งครับตัวเต็มผือเลยพี่น้องเบิ่งไกลๆนี่ ตัวเต็มตัวใหญ่สูงอยู่เท่าไหร่ครับได้นู่นนี่150ถึงบ่
ประมาณ145นะครับ
145ได้เนาะครับพี่น้องครับอันนี้ผมยืนอยู่ตรงคอยเด้อพี่น้องนี่
ครับ
นี่ตัวใหญ่ๆเลยด้านข้างนะครับเนาะ ให้ทายในใจวัวบดตัวใหญ่จะเปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อแผ่นหลัง
หนังหนาดีนะพี่ตัวนี้
หนังหนาใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นมซีอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
หางบ่ดอกบ่แซมครับตัวนี้นายหนูว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
59,000ครับ
59,000เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวเต็มดีตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่เอา เล็บกะสั้นๆอยู่เด้อครับเด้อ ตัวนี้บ่มีตำหนิเลยเนาะนายหนูเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่หน้าตา
ตีแต่ว่ามันกินเก่งแหละครับ
มันกินเก่งครับพี่น้องเอาพอเอาหูออกมากันนะยาวปานใด หูบ่ยาวเด้อครับพี่น้องนั่น
ครับ
เห็นบ่นั่น นี่แหละครับพี่น้องเอา ตัวนี้กินเก่งมากว่าท่านครับที่เด็ดคือกินเก่งมากนะครับเด้อเอา
กินเก่งครับหมูบ่ทันหมดนี่มันหมดสองกะละมังแล้ว
ผู้ใดกันเจ้าหญ้าจะสาวพี่น้อง นี่กินเก่งเนาะ59,000ต่อรองเอาพี่น้องครับท้องกับแดงใบเล่เบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ไหมพี่น้องครับผู้ใดมักงัวเท่านะครับเนาะตัวใหญ่ๆมาเอาตัวนี้เลย นี่นะครับ เบื้องไกลๆครับพี่น้องครับ เอาบ่มีตำหนิหรอกครับพี่น้องครับผู้ใดเห็นเรากับบ่ทันคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาในคอกในฟาร์มได้หนูได้ตลอดเด้อครับเด้อ
ครับเขามาเยี่ยมชมนาคอกได้ครับ
ครับ สำหรับแปลงหญ้านะครับปลูกใหม่ๆเด้อครับเด้อตอนนี้บ่ทันได้มีออเดอร์ส่งเด้อครับพี่น้องครับอีกจัก3 เดือนกันครับผมได้แท้ ต่อไปก็สิพาไปเบิ่งตัวใหญ่เด้อครับตัวนี้
บักไงครับเอา
ใหญ่กว่าหมู่เด้อครับนี่
นี่ก็มูครับ
สูงกว่าหมู่สูงสีซ้ำพอแดงหมดละ165พอแดงสูงนะครับตัวง่วนกันก็150กว่า155น่าจะได้ครับ
ครับ
อันนี้ท้องกับCY178 นะครับพี่น้องCY178 ผสมวันที่27 มกราคม65กำหนดคลอดกับวันที่3 ตุลา65นะครับเด้อ
ครับ
งวดตัวนี้ให้ลูกจักโตแล้วครับ
ให้ลูกมาสองตัวนะครับ
อันนี้ตัวที่3ครับ
แม่น่าจะตัวที่สามนะพี่ในท้อง
น่าจะตัวที่3นะครับแต่ว่าโตใหญ่บักคักพี่น้องครับ นี่ อันนี้มันเป็นสี บดแดงๆเหลืองๆนะครับลำโตแล้วก็ในส่วนของบดนี่ดำๆนี่ครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องจะเห็นชัดบ่ครับผมนี่เด้อ เอา ตัวนี้สูงใหญ่นะครับท้องกับCY178 ตัวนี้นายนุบาเท่าไหร่ครับ
เปิด75ครับ
75,000นะครับอันนี้คือว่าตัวใหญ่นะครับเทียบเบิ่งเอาเกือบ160พุ่นละไทยมันพี่น้อง
แมนครับใหญ่สูงครับ
ใหญ่ สูง พอแดงสูง165มันมิดกันไหมพี่น้องครับ
สูง
นี่
<laughs> ครับ
ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ ผู้เบิ่งอยู่ในคลิปอาจสิว่าตัวใหญ่มันตัวใหญ่เด้อครับเด้อนี่ นมซีเต้า ทอกันเลยครับพี่น้องครับ หางอันนี้บ่เป็นหางดอกเด้อพี่น้องครับมันถือขี้ตมหรืออย่างนะครับเนาะ
ครับถือขี้ตมครับ
ถือขี้ตมนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับเนาะ นี่ นี่ เอาเบื้องข้างนี่เอาเบื้องท้ายยางนะพ่อปะนี่
ไปย่างลูกย่าง
นี่ เอาเบื้องการก้าวขาบ่มีตำหนิขาไม่ถกไม่ถอนครับผม อันนี้กีบสันๆอยู่ด้วยครับพี่น้องครับกีบนี่ปานกีบมากครับผมตัวนี้เอา นี่แหละ ตัวใหญ่นะครับเด้อ 75,000ครับพี่น้องต่อรองเอาครับผมมาเบิ่งก่อนว่ามันตัวใหญ่คือผมว่าบ่นะครับเนาะ อ่ะ นี่ส่วนหน้าส่วนงดเฉียงๆนะครับพี่น้องเด้อ
ครับงัวหูดีดีครับ
เห็นตัวใหญ่ๆยังสินะครับ มันหู้มากนะครับนี่ อ่ะ เอาตัวต่อไปครับผม
มามีครับเอามินินี่
มินินะครับพี่น้องครับมินิวัสันตัวต่อไปนะครับพี่น้องเป็นวัวแดงนะครับเด้ออันนี้ก็ท้องแล้วเช่นกันนะครับนายหนูเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้ส้นสูงกับ135ได้อยู่มั้งนี่
แมนครับ
โดยประมาณนะครับเด้อเป็นวัวแดงนะครับ ไอ้นมมันไข่หรือมันท้องใหญ่หรือมันนี่ คือแยกลูกมา
แยกลูกครับ
แยกลูกมาแล้วก็ท้องอีก CY178 อีกเช่นกันนะครับพี่น้องเอา นี่นะครับเด้อท้องวันที่3เดือนมกราปี65นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับวันที่10ตุลา65ตัวนี้ลูกที่ใดครับนายหนูครับ
ครับ ลูกสามครับ
ลูกที่3นะครับพี่น้องในใบในโคอายุประมาณ5ปีนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่แหละตัวแดงดีนะครับเนาะ อาจังซี่ว่าไว้เถอะนะครับนายหนูครับ
39,000ครับ
ตัวนี้แหละครับ30,000กว่าประสันพี่น้องครับมันไม่เป็นตัวหน่อยเด้ออันเพราะว่าได้งวดท้องนะครับพี่น้องครับ นี่เอา นี่ซื้อแม่วัวแถมอยู่ในท้องให้อีกนะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละส้นไทยส้นจิ๋ม นมห้อยแยกลูกมาเด้อครับพี่น้องนมไข่ๆอยู่แล้วก็มีลูกอีกแล้วนะครับเนาะหางกับบ่ได้ดอกนะครับพี่น้องครับ ที่เห็นขาวๆกับพวกขี้ตมนะครับเด้อ นมมีติ่งบ่ครับตัวนี้ ตุ่มนิดหนึ่ง
นี่ตุ่มป่ะครับท่านนั้น
ตุ่มนิดหนึ่งซ้ำเม็ดข้าวโพดนะครับนี่น้อยนี่น้อยครับพี่น้องครับ คุณชูมองเสตาเปล่าก็บ่เห็นที่เห็นนี่คือ มองพันกล้องจุลทรรศน์ครับผมตอนนี้ <laughs> ตุ้มน้อยๆเด้อครับเด้อเอาเล็บ
น้อย
ไม่มีกีบ
น้อยอีหลีแล้วพี่
น้อยดีเก็บจะบ่เห็นหมดเลยพี่น้องครับเอานี่แผ่นหลังครับผม
ครับเบิ้งเขาเพิ่นนั่นแหละครับ
ตอนนี้ ที่เด็ดความสวยงามของตัวนี้ก็อยู่ที่เขาครับเป็นงัวเขาเลนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่
ไผก็ว่าให้ลูกงามด้วยเขาเนี่ยนี่
นี่แหละครับงัวแบบนี้อันนี้ไอ้ งัวตัวนี้เฉียงๆนะครับเด้อพี่น้องครับบ่หาวบ่ดิดบ่โดดดีดงนะครับพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวนี้ดง
ใครอยากจะได้มาเอาเลยตัวนี้นะหัวสันๆนี่แหละเชื่องมากจะเป็นงัวเขาเล่นะครับพี่น้องผู้ใดมักแบบนี้เอาไปเลย เพราะราคาไม่ได้สูงนะครับ39,000ทองแล้ว ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีครับผม มีแต่เขาเย้าครับพี่น้องครับ
จับบายได้หมดสมองครับ
หูด้วยครับตัวนี้เด้อ นี่ จิ้มครับพี่น้องหดๆเลยนะครับเนาะ
เปิดหน้าเงี้ยวใส่อีก
นี่นะครับเด้อเอา ตัวต่อไปครับผม
มา
มาเบิ่งต่อไปก็จะเป็นงัวขาวนะครับพี่น้องครับงัวขาวกับหน้าดำๆขอขาดำๆนะครับเนาะ
เอา
ทางนี้ ตัวนี้สูง140กว่านะครับเด้อตัวนี้
ครับ ยาวอยู่ยาวดีเนาะ
ตัวนี้ยาวท้องพอได้ครับนายหนูตัวนี้
ท้องหาเก้าซี่ครับ
SK 594นะครับพี่น้องเด้อนี่ เอา ผสมวันที่ 10 เดือนพฤศจิกา64กำหนดคลอดกะ วันที่ 17 เดือน สิงหานะครับเนาะ เอา อันนี้วัวอายุไม่บอกนะครับนี่เป็นงัวท้องที่ท้องสองนี่มั้ง
ท้องสองครับ
ท้องที่สองนะครับเพราะว่ามันยังสดๆนี่ ลำตัวยาวด้านข้างครับ สูง140กว่านะครับตัวนี้พี่น้อง เอาเบื้องส้นหน้าครับผมนี่นะครับเด้อหน้าตาหน้าดำๆครับผม นี่แหละหน้าอกแข้งขากระดำนะครับเด้อ ตัวนี้นายโนวาเท่าไหร่ครับ
45ครับ
ตัวนี้45นะครับพี่น้องครับอยากจะได้งัวทองงัว แม่ขาวนะครับพี่น้อง45,000นะครับเอามักแบบนี้ นี่หางบ่ดอกนะครับ
ปวด ขี่กะงามเอา
นี่ ขี่ก็งามครับพี่น้องครับ
<laughs>
ขี่บ่แหล้วเด้อครับพี่น้องครับได้เห็นเบื้องไทยเบื้องขี่พร้อมพี่น้อง
ครับขี่บ่แล้วขี่งาม
เบื้องรถ
<laughs> สุขภาพดี
สุขภาพดีนะครับพี่น้องครับขี่เป็นก้อนเลย
ครับแม่นครับ
นี่แหละเดี๋ยวเบื้องกีบเล็บก็บ่ทันได้เห็นเมื่อกี้45,000ต่อรองได้นะครับ นี่แหละเล็บดีๆเลยนะครับอ่ะ ไปนะครับพี่น้องใครอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องนี่จังมูใหญ่ๆยังสิมี
ไป
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับเอาไปให้เบิ้งมุมกว้างตัวนี้พี่น้อง นี่ถ้าเดินไม่มีปัญหาไม่มีตำหนิครับผม น
อ๋อี่
นะครับเด้อ
ยืนสวย
ยืนสวยๆถ่ายยาวๆเลยต่อไปครับไปเบิ้งตัว แดงนวลนะครับตัวนี้งวแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นงวที่หนังหนาสายใหญ่นะครับเนาะ
ตัวนี้
นี่
ท้องกับอันนี้ครับยังบุ
เดี๋ยวนะ CY135 อันนี้บัตซี่นะครับพี่น้องครับ
บัตซี่
บัตซี่นะครับเนาะ เอาว่า12 กุมภา 65อันนี้มือเอาเสาลงหลุมให้ตัวนี้เด้อ
กับแม่น้ำมือสลงดู
เสาลงหลุมให้แล้วนะครับเนาะ บัดนี้วันที่22พฤศจิกา65กำหนดคลอดนะครับเนาะ อันนี้ท้องที่ได้ครับตัวนี้
บ่
ท้องแรก
ท้องแรกหรอครับ
อันนี้ท้องแรกเด้อครับพี่น้องครับเบื้องหน้าตาสดใสเป็นงัวที่หนังหนาเด้อครับตัวนี้เด้อเป็นวัวแดงนวลหนังหนานะครับเนาะนี่เบื้องเหนียงข้อรถท้องกับบัตซี่นะครับพี่น้องเอาเบื้องหน้าเบื้องตา นี่
หนังหนาดีขนาดเลยครับ
หนังหนาดีนะครับตัวนี้สูงกันที่150บวกเลยเด้อพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่อยู่เด้อครับนี่เอาพอไว้ไปทั้งผู้นี้ครับบัดนี้เบื้องไทยยางก่อนเลยราคาจังถามกันพี่น้อง
ครับ ครับ ไป ราคาถูกใจแท้ละครับตัวนี้
เอาเบื้องด้านข้างตัวนี้ ถูกใจทำไหนครับได้โนตัวนี้ราคา
59ครับ
59,000อันนี้คืองัวตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ
<laughs>
งัวตัวใหญ่หนังหนาเดี๋ยวเบื้องใกล้ๆนี่
หนังหนาวเบิ่งหนังข้อมันนะครับ
เดี๋ยวเบื้องหนังข้อครับผมนี่
ขันผู้ว่าตีนมติงว่านมมีติงได้ครับ
อันนี้นมไม่ติงอยู่เดี๋ยวจังไปเบิ้งนมครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งหน้าคักๆกันบัดนี้นี่หน้าตาหูกับบ่ได้ยาวปานใดครับนี่ผู้ใดมากระโหลกยาวๆนี่ครับพี่น้องครับนี่เด้อ เอาหน้าตานี่ครับพี่น้องครับเอาเลย นี่แหละแข้งขาก็ถือว่าดำเด้อครับเด้อแต่ว่ากันบางคนอาจสิตีว่าหูมันบ่บวดบ่หยังเนาะครับพี่น้องครับเอาพิจารณาเอาพี่น้องครับแต่ว่าหนังหนาตัวใหญ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้นมมีติ่งมาท่านเดี๋ยวผมท่านได้เห็นอยู่
ทางนี้ก็มีทางพุ่นก็มี
แต่ก็มีสองข้างแต่ว่า สี่หัวแล้วก็สองติ่งนะครับพี่น้องครับเนาะ สมดุลอยู่แบบนี้กันละข้างพอดีเลยพี่น้อง
แม่นครับแม่นบ่เอียงข้างใดข้างหนึ่ง
มันยัง เกึ่งกันพี่น้อง
ครับ
นี่
ตีนคู
เอาแต่ว่าตัวนี้สดงามเด้อพี่น้องเด้อสดงามนี่แหละหางบ่ดอกบ่แซมครับผม
สดสดครับ เห็นตัวจริงก็มักเลยล่ะครับตัวนี้
เอาดูเลี่ยมนี่ เอาเบื้องเราตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องครับนายหนูเพิ่นสูง165คือกันนะครับเนาะ
สวย
ดูซัดซัดซัดไปเลยตัวนี้นี่เห็นว่าขี้ทุกตัวจะเป็นอย่างนี้เลยสุขภาพดีแน่นอนครับผม
ครับสุขภาพดีครับ
เห็นบ่ขี้หมดบังท้ายขี้นี่แหละ
ครับเช็คฮอตคีย์ให้
เช็คฮอตขี้ให้ได้พี่น้องครับไม่มีพยาธิขี้ไม่เป็นเลียดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาตัวใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้มีแค่นี้เนาะนายหนูเนาะ
เอา ครับ9 เบอร์9 ตัวครับ
เก่าเบอร์อันนี้คือว่าไม่เด้อครับพี่น้องครับอยากจะได้มาเยี่ยมเลยนายนุฟาร์มครับผมบ้านโคกเจริญหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
เอายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับนายนุครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ